เอา
อืม อืม
จานมัด จานมัดไอ้มันชุบนี่ไปเงี้ยเจ้าเด้อ
อร่อย
สุกอ่ะ
เออ
ลุงเดี๋ยวมึงบอกมึงเอาตังค์ให้เราไป
ขอให้เล่าแล้วเบา
นั่น
แล้วเบาอ่ะเฮ็ดได้เลยแล้วว่าเอาไว้กินเลี้ยงเขาเสียว่าซั่น
อืม
อันนี้บ่เอาดอกมันบ่ได้หลายบ่ไม่ใจไม่
เครียดเลยบ่
เออหาหน่อย
ตา
โหมันหัดมันสุกกับอยู่ยากตัว
ฮะ
มันสุกไม่เห็นงานยากตัว
เออ
เฮ้ยกินหลายมันได้เยอะ
โอ้ยมาบอก
เบียร์สามแก้วเลยกับเมาดิกินหอด
ไปของวัดนั้นมาเปล่าดีกว่าวะ
ว่าบ่คิดแท
ไปของวัดเปล่าเปล่า
้
เบียร์สามแก้วเลยกับเมา
เดี๋ยวมาหา
กินหอดเที่ยงคืน
ไปของวัดดีกว่าเปล่า
กินเฮา
ไปของวัดดีกว่า
กิน
อืม ตาสว่างเลยป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียโอ้
อืม
โอเคก็
เดี๋ยวมี น้ำตาหลวงข่อยไปเอาน้ำตาหลวงมา
เอาเฮาสิไปจั่งใดล่ะ
ไหว
แพ้มันตัวนี้
เออให้พี่ยักตาเนี่ย
ไปซั่น
เขากินดื้อๆรถ อืม
วันนี้นะถ้าขวดน้ำผมหายนะมีปัญหาแน่
ใครจะทำอย่างนั้นล่ะ
จะมีใครล่ะ
โอ้จานเสือกินเนอะ
อยู่คนเดียว
ไป
กินครับ
เอาฮอดไป
จะกินสองครับ
มีก็เอาเลยมีก็เอาเลย
อืม
มากิน
เทสมใส่อร่อยจริงพี่
มีมดไหม
กินหนึ่ง
ไม่มีวันนี้ดีมาก
ไปเอาฮอด
ว่าดี
ไปก่อน
เอาฮอด
ยังเอาฮอตยัง
ฮะ
เอาฮอตยัง
นี่ไงฮอตเรา
เอาฮอตเหรอ
เออไปเข้าฮอตดี
ฟังก่อน
ไปเข้าฮอต
มานี่ก่อน
ไปเข้าฮอต
ลูกขาฮอตครับผม
หืม
ไป
โอ้ยมีปัญหาหรอกนะ
มาเข้าฮอตสิ มาสิ มาสิ ตรงมาเลย ตรงมา
ว่า อุดกันไว้นี่ล่ะ ค่าฮอต
ขาฮอตได้บ่ โอ้ย ไป
เข้าฮอต ไปเข้าฮอต ไปหลายๆลวดเข้า ไปเข้าฮอต เกียร์ตามเนาะ เอาพี่เดียวนั้น
ฮอตหมด
ฮอตตัวก็อยู่หมาฮอต
สิแพ้ตัวเอา ปื้ยเจ็บปวดเอา ค่ากินซื้อเด้อ
ซอยวะ มันดังป๊อกเลย